ดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 10 นะคะ และก็ผลสรุปของวันที่ 9 นะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 9 นะคะ แอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ ก็แก้มือก็เข้าอยู่นะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ รอบแรกนะคะ 7 6 7 1 พี่น้องกับ 53 นะคะ ไม่เข้านะคะ รอบแรกไม่เข้านะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะ แล้วก็รอบ พิเศษนะคะ 36 นะคะ แอดก็มี 63 นะคะ พี่น้อง เด่นมาวิ่งรูดมานะคะ เข้ารอบพิเศษบนนะคะ ล่างไม่มีนะคะ ส่วนรอบ ปกตินะคะ บนไม่มานะคะ 51 นะคะ มา 96 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้องจ๋าได้ตัวกลับเช่นกันนะคะ สำหรับรอบ VIP นะคะ หลุดบนหลุดล่างนะคะ สรุปเข้า2น้อยนะคะ เข้า รอบพิเศษบน 36 นะคะ แล้วก็เราเข้ารอบ ปกติล่างนะคะ 96 นะคะ พี่น้องจ๋า เข้า2น้อยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 10 นะคะ พี่น้อง ลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันที่ 10 นะคะแอดก็ได้คำนวณมาแล้วนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะฮานอยเนาะเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ แอดให้เด่น0นะคะ พี่น้อง วิ่งรูดที่0นะคะ ก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ พี่น้อง เรามารูด0กันนะคะ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 และ 09 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์นะคะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามาเป็นคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่โชคดีนะคะพรุ่งนี้นะคะวันที่10นะคะก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะติ๊กไว้ก่อนเลย3003นะคะ0770 0550 0110 0440นะคะถ้าชอบนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋า